มันบอกว่ามันจะเอกกับอะไรนะหรือยังไงวะ
มันมันเป็นโทนสีคล้ายๆของรีซีโร่
อะไรวะรีรีซิงลงซีโร่อะไร
เอารีรีเซ็ตชีวิตผ่าวิกฤตต่างโลกกันได้ไง
เออ แค่เนี้ย
แค่นี้เลย
<laughs>
เกิน
แล้วแล้วมันมีมันจะมีตู้ไหมสุ่มอยู่สามตู้เหรอหรือยังไง
ใช่
ไอ้เหี้ย
น่าจะสองหรือเปล่า
ตัดนางเอกไปเลย
น่าจะแบบมีเอมิเลียกับเลมมั้ง
โอ้
แรมแรมก็มามั้งน่าจะเป็นตัว เอส อาร์
เอส อาร์ หมดไอ้เหี้ย
แล้วก็มันจะมีตัว R มาตัวหนึ่งแล้วเว้ย
เลิก
ใช่ มัน
ไอ้เหี้ยกูกูว่าหัว หัวฟ้าได้เป็น เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แน่เลย
เอมิเลียมันหัวขาว จริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำคลิปโชว์ สุ่มเอมิเลียหนึ่งไอ้สุ่มตู้หนึ่งครั้งได้ตัวละครเลย กูโชว์
ไม่ได้หรอก พี่โม
<laughs> บังอาจดูถูก แหม
มึงรอก่อนกูเก็บเพชรอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเก็บเพชร กูเตรียมไว้เลยสักสามร้อยเพชรพอ
ได้คลิป
กูบอกเลยสามร้อยเพชรพอ
ไอ้สัตว์โคตรแย่ สามร้อยเพชรไม่มีทาง
แบบกูแบบมั่น
ถึงในร้อยล้าน
มั่นใจมากกูคอยดู
สามร้อยเพชรนะไม่ใช่ได้ตัวอามาตัวนึง
ถ้า <laughs> ถ้าถ้าทัวร์มันสวยนะกูจะสุ่มถ้าตัวมันไม่สวยกูจะไม่สุ่ม <laughs>
ไม่ก็ที่คิดว่ามาก็จะออกตัวนั่นแหละพระเอกมันมันไม่น่ามา
ไม่มาหรอก
มันก็น่าพระเอกมันก็น่าจะโผล่มาในแบบ เนื้อเรื่องนิดหน่อยนี้เรื่องเนื้อเรื่องอีเวนต์นะ
เออ
สำหรับ NIKKE collab รีซีโร่หรือ
มันเอา
รีเซ็ตชีวิตผ่าวิกฤตกลางโลก
อย่างเอออะพระเอกกู
หรืออาจจะไม่ใช่ หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้นะเว้ย
เอ้ยอาจจะไม่ใช่ กูต้องดูว่ามัน
ใช่
สวยหรือเปล่า ไม่สวยกูไม่สุ่ม
แต่ว่าโทนโทนฉี โทนสีอะไรล่ะ
ต้นฉี
โทนสีมันคล้ายๆกัน
อืม
คล้ายๆแบบของรีซีโร่มากเลยนะเว้ยแล้วมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับภาพนั้นนะ รีซีโร่ที่มันไป collab กับเกมอื่นนะมันเหมือนกันเลยเว้ย รูปตัวที่มันแบบ ตัว X ที่มันแสดงถึง การ collab
เฮ้ย มึงก็จะง่ายไปหรือเปล่า
เออดูเป็นการวิเคราะห์ขึ้นมานิดนึง
แบบมึงมึงกะจะให้แบบคิดออกเลยใช่ปะ แบบกะจะไม่ให้อะไรเลยอ่ะ อืม
เฮ้ยก็มีคนคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่นะเว้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น ฟรีเลน
ฟีเลน
จาก คำอธิษฐาน แห่งอะไรดวงดาวไม่ใช่คำอธิษฐานในวันที่จากลา
กูกูกูว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะอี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 ฟรีเลนนั่นน่ะนะ
แล้วก็มีคนคิดว่าเป็นบูอาไคด้วยนะเว้ย
เอ้ยกูกูว่ามันไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อย่างแรงตัวเนี้ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย มา collab มากี่ครั้งแล้วไออันมวงอนิเมะมันนะ
มันเคย collab กับ เมื่อปีที่แล้วนะ NIKKE เคย collab เอ้ย เอ้ยเสียงสะดุด
เอาใหม่
ปีที่แล้วนะ NIKKE เคย collab กับ อะไรเซนชอม เซน เซนชอแมน
ช่างแม่งรูปร่างเป็นยังไงวะ
เซนชอแมน ชอแมนเฉยเฮียเออช่างแม่งแล้ว
ชอบแม่ง
ชิงชอแมน ตอนนั้นก็ มีมามามาคิมะกับอะไร ชื่อเฮียอะไรวะ
ตัวที่มันถือดาบมาเลย
อีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ มันจะเป็นปีศาจอะไรไม่รู้ปีศาจเลือด น้องชื่อว่าอะไรวะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ
เออแล้วก็ ต่อมามัน collab กับเกม มีออโตมาตา มี ทู บี มาแล้วก็ เอ ทู ซึ่งเป็น collab ที่สองของเกมตอนนี้ก็เป็น collab ที่สาม ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นอนิเมะนะมันไม่น่าจะใช่เกม
<laughs>
แต่วันนี้ผู้เล่น NIKKE ทุกคนได้ทำการแบบกักเพชรทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อเห็นรูปนี้มาทุกคนก็จะไม่กล้าสมเฮียอะไรกัน
ไม่รู้แล้วเอ้ย กูเดี๋ยวกูไปเก็บสักสามร้อยเพชร โอเคไหม
ตอนนี้ทุกคนแบบ จะมือสั่นกดตู้ก็ไม่ได้นะครับทุกคน
สามร้อยเพชรกูพอเลยสามร้อยเพชรกูได้ชัวร์
คิดจะสุ่มสับร้อยเพชรแล้วมึงจะได้เหรอเนี่ยมันหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยไอ้เหี้ยมันไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำศูนย์จุดหนึ่ง
เฮ้ยสี่สี่สี่เปอร์เซ็นต์ เรียนนะเว้ยโอกาสออกเอสอาร์ มีโอกาสออกตัวถึงสองเปอร์เซ็นต์ก็สองเปอร์เซ็นต์เอง
สองเปอร์เซ็นต์ กูกูกูว่ากูหลุด
มันมีโอกาสออกสองเปอร์เซ็นต์นะ
เอ้ยแต่ยังไงก็ช่างเถอะอย่างน้อยกูก็ได้แน่นอน <laughs> กูการันตี
ไม่ได้อะ
<laughs>
I am Atomic
แอมอะตอมิกอีกแล้ว กูกู
เออ
ไม่ใช่อย่างแรง
มาพิมพ์มาพิมพ์ในเพจทางการ
<laughs> ไม่ใช่อย่างแรง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีตัวผู้ชายเข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> เหี้ย
แล้วมันมี มีรูปนี้มาแบบ มีรูปนี้มาแชร์กูส่งไปให้ เขาทำตอนไหนวะ มันเป็นมันเป็นของจริงหรือเปล่า
ไหน
ดูดิ อย่างเหมือนดูดิ ดูดิมันทำ ไอ้สัตว์อย่างเหมือน
มันบ่ใช่
นี่มันของจริง
พ่องคนละเรื่องกันเลยอ่ะ แม่งเอามาถือปืนเฉยเหี้ย คาถาเวทมนต์พอเข้าใจเหี้ยอันนี้ปืน
เฮ้ย
โอ้โห
น้อง น้องใช้น้องใช้คาถาเวทมนต์ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ปืน
เหี้ย ปั่นจัดไอ้เหี้ยแม่งปั่นดิเหี้ยจัดเลย
อย่าง อย่างตึงนี่ส่งไปอีกรูป
ไหนไหน กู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 ว่ามันไม่เอาอีดอกหัวขาวหรอกเอาอีดอกเหี้ยนี่แหละ
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็เข้ากระแสนะเว้ยแต่เขามันก็มีกระแสที่ล้อด้วยนะเว้ย
กระแส
แบบให้ คอสเพลย์แล้วก็ไปไปถือปืนน่ะ
แม่งเอ้ยแต่ละคน
มันออกจะตรงกระแส
ตรงมาก
อย่างตึง บอกเลย NIKKE ไม่เคยทำให้ collab ไหนผิดหวังเพราะว่าเขาทำแบบ สมจริงมาก
สมจริงมาก อืม
ใช่ ฟิสิกส์มาเลย การแบบ เด้งดึงของ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
แม้แต่ปืน
เออปืนปืนก็ยืดได้เหรอ
ความแรง
ฮะ มันเป็นยังไง
โดยเฉพาะปืน เอ็ม จี ยิงแบบตุร
ปืน
บอกเลยว่าสั่นทั้งตัวเฮีย
สนุกละมึง
เออมึงเอาเอมิเลียมาถือปืนเลย
ไม่รู้ มันน่าจะเอา
เฮ้ยเอ้ย
อะไรสักอย่าง
โอ้เอาเอมิเลียมาถือปืน shotgun เลย เอามายิงโป้งโป้ง
โป่งโป่งเป็นยังไงโป่งโป่งนะ ปืนซื้อปืนลูกซองสองนัดอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ มันถือการถือปืนลูกซองแล้วก็ยิงแบบตามตามเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
โคตรฮา
มันมันอาจจะปล่อยไอ้ก้อนน้ำแข็งอะไรของมันนะก้อนกระจิวเร็วออกไปก็ได้เออ
เออว่า อาจจะเป็นคาถาก็ได้สิคาถาแล้วก็แบบเป็นกระสุน เป็นกระสุนแบบแบบ หินแบบอะไรวะ ปล่อยหินออกไปอ่ะ
เฮ้ยหิน
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เออเป็นไร
ยิ่งคิดยิ่งเหนื่อยใจเฮีย
เอาเราก็ต้องจินตนาการถึง skill เขาหน่อยดิ
ไม่อีกกี่วันมันจะเข้ามานะ
มึงคิดมึงคิดว่าแบบ เฮ้ยแต่แบบอัน collab เชนซอแมนเขาแบบเขาสร้างปืนให้ใหม่เลยนะเว้ย
อืม สร้างปืนให้ใหม่เลย
แบบ เออให้ให้น้องถืออะ
นะ
ทั้งสองตัวเลย ใช่
เฮ้ยแบบนี้ก็ เอ๊ะมันอืม ไอไอตัวไหนไม่เคยใช้ปืนมันก็ได้ใช้ใช่ไหม
ทูบีก็เหมือนกัน ทู บี ในในเกมเขามันมันใช้ดาบอะ แต่แบบ NIKKE ก็สร้างปืนให้ ไม่ใช้ดาบฟัน
อืม
ตรงคอนเซ็ปต์
อืม คอนเซปต์ ปืนไม่เคยใช้ก็ได้ใช้วันนี้แหละเออดี
เล่มอะมึงมึงคิดว่ามันจะเป็นแบบการโจมตีแบบไหนวะ
กูว่าเป็นการโจมตีแบบ ไอ้ปืนปืนใหญ่อะไร อาร์ พี จี แบบนะ ถ้ามันเป็นเอมิเลียนะ
อ๋อ อาร์ พี จี ไม่ใช่ อาร์ พี จี มันชื่อว่า Rocket Launcher เนี่ย
ไม่รู้กูกูเรียก
เอ็มจี คือ เอ็ม จี คือมันจะมีกระสุนสาม เว้ยกูจำจำไม่ได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ลืมนะ
ไม่ไม่ต้องขุดคุยกูกูเรียกว่า อาร์ พี จี กับ sniper อะไรมันนะ
อาร์ พี จี เออมี อาร์ พี จี Sniper แล้วก็ปืนกล สามร้อยนัด
ลูกซองไงเออ
แล้วก็มีหกสิบแล้วก็มีเหมือน เอ เค หกสิบนัดด้วย
ไม่รู้อ่ะมันแม่งโคตรสร้างสรรค์ปืนใหม่มาได้หมดเลย
มันเป็น มันเป็นคำใบ้หรือเปล่าวะ
ใบ้ว่า
ผู้คนจากต่างโลกได้มาถึงอย่างกระทันหัน
โอ้
ในครั้งนี้ผู้มาเยือนเหล่านั้นเป็นใครกันนะ
ยัง เอ้ากระทันหัน เออทำไมมันไม่มากระทันหันตอนมันไม่ต้องปล่อยข่าวอ่ะมากระทันหันเลยอ่ะ เออปล่อยข่าวมาทำไมเนี่ยฮะ เออ
อยู่ดีๆก็ปล่อย
เออ
ไม่เหมือน NIKKE มันจะแบบ มันปล่อยมาแบบมันต้องปล่อยตั้ง ประมาณ collab ที่แล้วนะประมาณปล่อยประมาณสามเดือนปะ กว่าจะได้ collab จริงๆอะ
โอ้ นานแท้วะ
ปล่อยรูป preview มาแบบ <laughs> ตั้งนานน่ะกว่าจะได้ collab
นานแท้วะ สงสงสัยเพิ่งคอลแลบ
เพราะว่าแม่ง collab หลังหลังครึ่งปีมั้ง
ได้
หลังครึ่งปีตอนเดือนพฤษภา
อืม
ฉลองครบรอบครึ่งปีหรือว่าอาจจะมาเพราะอ่ะอาจจะมาตอนนั้นเลยเลยก็ได้นะเว้ย
เดือนหกเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไม่อีกอีกเดือนกว่า เดือนพฤษภาน่ะอี
อีกเดือน
ต้นเดือนพฤษภามั้ง
โอ้
ที่มันจะครบรอบ หนึ่งจุดห้าปี
หนึ่งจุดห้าปี
ใช่แล้ว มีคนคิดว่าขอมีเด็ดอะไรด้วยนะเว้ย
มึงจะรีบ มึงก็สิใจเย็นเกินไปไหม
และมีคนมาตอบกลับด้วยว่า
ว่า
พูด พูดใช้ปืนกล พูดใช้ปืนกลเลย
ผู้ใช้ปืนกลเหรอ
อืม
โอ้ โอ้ กูเหนื่อยว่ะ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก เออ คุยกัน
ส่วนมากมันมันจะมีแบบสองเรื่องนะ ส่วนมาก
เรื่องอะไรอะ ฮะ
ที่คนคิดไปส่วนมากก็นั่นแหละ
เออ
รีซีโร่ กับ คำอธิษฐานแห่ง แห่งวันอะไรนะ
วัน
คำอธิษฐาน แห่งวันจากลา
จากลงจากลาอะไรก็ไม่รู้
จำชื่อไม่ได้
แม่งอธิษฐานอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้
อธิษฐาน ฟรีเลน
คุยหูกูจะแตก
คุณคิดว่าคุณจะเป็นเรื่องไหนหรือ
กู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 เอ้ยช่างช่างแม่งมันเถอะเออ
อะไร ช่างแม่ง
แต่แต่ยังไงก็มันไม่มีผู้ชายเข้ามาในไอ้คอลแลบไอ้นี่หรอก กูเชื่อได้เลย
ใช่ มันเป็นเกมขาย
เออ กูเชื่อได้เลยว่ามันไม่มีหรอก
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ มึงจะแบบให้ผู้ผู้ชายมาแบบยิงแล้วก็แบบไข่สั่นนะ
<laughs> ไอ้กู
ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ไอ้สัตว์
ยิงแล้วแบบสั่นตลอด
เฮ้ยกูเหนื่อยจริง ไอ้เหี้ย หนักสุดแล้วไอ้ที่มึงพูดมาหรือหนักสุดแล้ว
ไอ้สัส ยิงออกไปแล้วแบบสั่น
โอ้ โอ้
ไอ้สัส
แม่งพอไอ้เหี้ย แล้วค่อยรอนมาก็ได้เออ
เออรอรอมันมาเดี๋ยวแบบพูดคุยกันอีกทีว่าว่ามันแบบหน้า หน้าสุ่มหรือเปล่า สวยหรือเปล่า
สวยไม่สวย แม่งไม่สวยกูไม่สุ่มอ่ะ สวยกูสุ่ม แต่กูมั่นใจว่าได้แน่นอน
สุ่มสามร้อยเพชร
เออ
สุ่มสามร้อยเพชรเลยนะ
เอารอยเพชร เอาดิเหี้ย กูได้แน่ละ